หัวข้อตารางการทำงานนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้างตารางเวลาแล้วก็กะทำการทำงานในหัวข้อที่แล้วแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการนำกะที่เราสร้างอ่ะเอามาใส่ให้พนักงานแต่ละคนว่าใครทำกะอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้คุณไปที่ข้อมูลไปที่ ข้อมูลพนักงานก่อนนะครับ เปิดพนักงานขึ้นมานะครับผม ก็จะมีข้อมูลพนักงานขึ้นมานะครับ ที่ผมบอกไว้ในตอนแรกนะครับ ว่ากะการทำงาน ที่เราเลือกให้พนักงานเลือกเป็นกะปกติไว้ก่อน คราวนี้เราสร้างแล้วเนี่ยเราต้องมาเปลี่ยน นะครับ นะครับ เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่พนักงานนะครับ คลิกไปที่พนักงาน ในดำดูดีนะครับ ตอนนี้อยู่กะปกติ เราเปลี่ยนเป็นเขาอยู่ฝ่ายขาย เราก็ใช้กะออฟฟิศนะครับ บันทึกนะครับ สมหมายนะครับ อ่าโอเคครับ ทำไปทีละคนจนครบนะครับผม เป็นถ้าเกิดว่ากะแบบนี้ถ้าเป็นกะถาวรเนี่ย คุณกำหนดครั้งเดียวนะครับ นะครับ สมหมาย กะออฟฟิศเหมือนกัน เราก็เลือกเป็นกะออฟฟิศไป นะครับ นะครับ อ่า สมมติว่าคุณ อ่า อ่าสมมุติว่าคุณอ่าคุณหนูดีนะครับ คุณหนูดีนี่ทำเป็น กะโรงงานสมมุตินะครับ เป็นโรงงานต้องสแกนเข้า คุณก็เลือกเป็นโรงงานต้องสแกนเข้า นะครับ เมื่อเลือกกะการทำงานให้จนครบทุกคนแล้วนะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ กะที่เราเลือกนั้นเป็นกะถาวรนะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ อ่าแล้วคราวนี้เราไปดูที่คำว่าตารางการทำงานนะครับ ดูซิว่ากะที่เราเลือกให้เขาอ่ะ อ่า เข้ามาอยู่ในในในตารางการทำงานหรือยังนะครับ นะครับ พอตารางการทำงานขึ้นมานะครับ พอตารางการทำงานขึ้นมาคุณไปคลิกดูนะครับดำดูดีนะครับ ทำงานออฟฟิศนะครับผม ไปดูคุณปลาสิครับ คุณปลาทำกะไหน อันนี้หยุดเสาร์อาทิตย์เห็นไหมครับ ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์จะขึ้นสีแดงนะครับ เท่ากะปกติจะขึ้นสีนี้ อันนี้กะโรงงานหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องทำงานตามเงื่อนไขของตัวเองนะครับ ถ้ามีวันหนึ่งวันใดคุณต้องการเปลี่ยนกะ อย่างสมมุติว่า คุณปลาเนี่ยต้องทำงานประเภท อยากจะเปลี่ยนให้ไปทำงานเป็นแบบออฟฟิศนะครับ เฉพาะของวันนั้นนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เป็นวันๆก็ได้ คลิกไปที่วันนี้นะครับ แล้วก็เลือกเลยครับผมกะออฟฟิศนะครับ เปลี่ยนกะการทำงานนะครับ กะของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นออฟฟิศเห็นไหมครับ จะเปลี่ยนเป็นออฟฟิศเฉพาะวันนั้นนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการเลือกเป็นกลุ่มก็ได้นะครับ อันนี้เราเลือกเป็นรายบุคคลใช่ไหมครับ เราต้องการเลือกเป็นรายกลุ่มนะครับ สมมุติว่าทั้งแผนกเลย แผนกขายเนี่ยนะครับ ตารางการทำงาน เอาวันที่เท่าไหร่ดีนะครับ สมมุติแค่นี้นะครับ หนึ่งถึงหก เราคลิกนะครับ เราให้เขาทำเป็น กะออฟฟิศนะครับ ก็จะขึ้นเป็นออฟฟิศเห็นไหมครับ นะ โอเค เราสามารถลบกะชั่วคราวได้ด้วย กะออฟฟิศไม่มีวันอาทิตย์เห็นไหมฮะ วันอาทิตย์ไม่ต้องทำ แล้วก็ผมขอลบนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราสามารถแก้ไขได้นะครับ แค่นี้เองครับผมสำหรับการนำกะ ที่เราสร้างไว้ในขั้นตอนแรกๆมาใช้นะครับ นะครับ นี่ผมลบกะ ชั่วคราวก่อนนะครับ การลบกะชั่วคราวก็ทำได้นะครับ แค่ไปที่ตรง ลบกะชั่วคราว แต่เราต้องลากมันก่อน นะครับ ลากมันก่อน นะครับ เราจะทำเป็นรายกลุ่มหรือรายออฟฟิศก็ได้นะครับ นะครับ ปิดไปปุ๊บ เปิดขึ้นมาใหม่ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะลองนำเข้าโปรแกรม ลองนำเข้าข้อมูลการลงเวลานะครับ เอามาใช้ดูนะครับ